สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับแผนรายได้ของ บริษัท Visi นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแผนรายได้ของบริษัท Visi มีการจ่ายผลตอบแทนอย่างไรบ้างครับ เรามาเริ่มกันเลย สำหรับแผนรายได้ของบริษัท Visi นะครับ เป็นแผนธุรกิจที่ใช้การทำธุรกิจเนี่ยสมัครหนึ่งรหัส แล้วก็สามารถ ทำรายได้ ทั่วโลกเลยนะครับ เราสามารถใช้รหัสเดียวนะครับทำธุรกิจขยายได้ทั่วโลก สำหรับ การคำนวณของแผน บริษัท Visi จะประกอบด้วยคะแนนด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบก็คือจะมี พี วี Personal Volume พี เอส ที วี Personal Sponsor Team Volume และก็ ซี วี Commissionable Volume ในแต่ละอย่างเนี้ยมีความหมายว่ายังไงนะครับ มาลองมาดูอันแรกก่อน พี วี คะแนนที่ใช้คำนวณค่าแนะนำ และ ตำแหน่งนะครับ ส่วน พี เอส ที วี เนี่ยหมายถึงคะแนนที่เกิดจากการแนะนำตรง และคะแนนที่เป็นสายงานตรง ของท่านในผังองค์กร ที่จะลงไปกี่ชั้นลึกก็แล้วแต่นะครับ พี เอส ที วี เนี่ยก็คือจะดึงคะแนนมานับรวมให้ทั้งหมดเลย ในส่วนของ ซี วี เป็นคะแนนที่ใช้คำนวณโบนัส balance team นั่นเอง เรามาดูนะครับสำหรับแพ็กเกจในการเริ่มต้น การทำธุรกิจร่วมกับ Visi โดยจะแบ่งออก เป็นแพ็กเกจดังนี้ แพ็กเกจ S ใช้เงินเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แพ็กเกจ S จะมี สองร้อยห้าสิบ พี วี และ หนึ่งร้อย ซี วี นะครับ ในส่วนแพ็กเกจ M ราคาแพ็กเกจอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จะมี ห้าร้อย พี วี และ สองร้อย ซี วี และแพ็กเกจสุดท้ายคือ ราคา สามหมื่นแปดพัน บาท เป็นแพ็กเกจ L จะมี หนึ่งพัน พี วี และ สี่ร้อย ซี วี นะครับ ในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยจะมีผลต่อการรับคอมมิชชั่นในการรับค่าโบนัส balance team นะครับ แพ็กเกจ S จะได้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจ M จะได้อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนแพ็กเกจ L จะได้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการเริ่มต้น เป็นนักธุรกิจเนี่ย ในแผนเนี่ยจะ จ่ายให้นะครับ ยี่สิบ รอบของสัปดาห์ ในการรับในส่วนเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ นะ การจ่ายผลตอบแทนของบริษัท Visi ก็จะประกอบไปด้วยแผนการจ่ายที่หนึ่ง กำไรขายปลีก ยี่สิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการขายปลีกนะครับ สอง สปอนเซอร์โบนัส จ่ายอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวท่าน มาแนะนำ คน หนึ่ง คนนะครับ ซื้อสินค้า หนึ่งพัน พี วี เราจะได้ ค่าแนะนำดังนี้นะครับ ตัวอย่างของการคำนวณคะแนนก็คือ หนึ่งพัน พี วี เราก็เอา หนึ่งพัน พี วี มาคูณด้วยกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะออกมาเป็น สองร้อย ผลที่ออกมาตรงนี้ก็คือเป็น เป็นผลหน่วยเป็นดอลลาร์นะครับ แผนบริษัท บีไซ จะคำนวณจ่ายให้โดยการจ่ายให้ที่ หนึ่ง ดอลลาร์ในมูลค่า สามสิบสาม บาทนะครับ นั่นหมายความว่าในการแนะนำ สปอนเซอร์ หนึ่งพัน พี วี เนี่ยเราจะได้เงิน หกพันหกร้อย บาท หนึ่งพัน พี วี นั่นหมายความว่าคนซื้อสินค้าอยู่ที่แพ็กเกจ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เป็นแพ็กเกจ L อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ในส่วนของ แผนต่อมานะครับ เป็นแผน Rising Sun Bonus หรือเป็นแผน double ค่าแนะนำให้กับคนที่ สามารถสปอนเซอร์นะครับ แล้วสมัครทางด้านวางไว้ด้านซ้าย หนึ่ง คนขวา หนึ่ง คนภายในรอบสัปดาห์ ก็คือตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันศุกร์ ในรอบสัปดาห์นั้นๆนะครับ ตามตัวอย่างเรามาดูนะครับ อย่างเช่นตัวคุณ แนะนำ นาย A นะครับ นาย A เปิดเป็นแพ็กเกจ L นะครับ หนึ่งพัน พี วี คุณจะได้สปอนเซอร์โบนัสปกติเนี่ยอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาท คุณมาแนะนำนาย L อีกคนนึง วางไว้ทางด้านขวานะครับ คุณก็จะได้สปอนเซอร์โบนัสปกติอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าในระหว่างช่วงวันเสาร์ถึงวันศุกร์ในรอบสัปดาห์นั้นๆนะครับ คุณสามารถทำคุณสมบัติวางซ้ายและวางขวาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แบบนี้ได้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง คู่นะครับ บริษัทบอกว่าจ่าย Rising Sun ให้อีกนะครับ ก็คือบวกไปเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่คุณได้รับนะครับ อย่างเช่นคุณได้ค่าแนะนำ หกพันหกร้อย มาแล้วเนี่ยนะครับ บริษัทจ่ายให้อีก สามพันสามร้อย นั่นก็คือครึ่งหนึ่งของ หกพันหกร้อย รวมแล้วคุณก็จะได้ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ ในที่นี้ไม่ได้จ่ายเพียงแค่ข้างเดียวนะครับ จ่ายรายสปอนเซอร์นะครับ ให้ทั้งหมด สอง คนเลยนะครับ รวมแล้วนะครับ รหัสซ้ายคุณได้ เก้าพันเก้าร้อย บาท และรหัสขวาคุณได้รวมแล้วเป็น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณในรอบสัปดาห์นั้นคุณสามารถแนะนำหรือว่าวางรหัสนะครับ ในการแนะนำเนี่ย ได้มากกว่า หนึ่ง คู่นะครับ บริษัทไม่จำกัดจำนวนคู่นะครับ อย่างเช่นถ้าคุณสามารถทำได้ สิบ คู่ต่อสัปดาห์นะครับ คุณก็จะมีรายได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีการจำกัดจำกัดจำนวนคู่ในรอบสัปดาห์ทุกสัปดาห์ แผนโบนัสในข้อต่อมานะครับ ก็คือเป็นแผน ค่าบริหารทีมนะครับ ค่าบริหารทีมในที่นี้นะครับ เราจะจ่ายเปอร์เซ็นต์ให้กับ ค่าบริหารทีมแต่ละแพ็กเกจซึ่งแตกต่างกันนะครับ เริ่มที่แพ็กเกจ S สิบเปอร์เซ็นต์ M สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ L ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ M และ L นั้นนะครับ ในในเริ่มรอบของการจ่ายจะให้อยู่ที่ ยี่สิบ รอบของสัปดาห์นะครับ ในการเริ่มต้น เรามาดูนะครับตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าวันนี้นะครับ คุณเป็นนักธุรกิจในตำแหน่ง Visi Arctic Premier นะครับ คุณมีทีมขวาเกิดขึ้นคะแนนนะครับ ซี วี คะแนนที่เอามาคำนวณค่าบริหารทีมจะนับจาก ซี วี นะครับ ทีมซ้ายเกิดขึ้น หนึ่งหมื่น ซี วี ตามตัวอย่างถ้าหากว่าเราเป็นตำแหน่งที่ Arctic Premier เราจะได้รับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การคำนวณนะครับ ก็จะเอาคะแนนฝั่งที่น้อยกว่ามาคำนวณ balance กับข้างที่มากกว่านะครับ ฝั่งที่น้อยกว่าก็คือที่ หนึ่งหมื่น นะครับ เอา หนึ่งหมื่น มาคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สองพัน หน่วยออกมาเป็นดอลลาร์นะครับ สองพัน ตรงนี้นะครับ เมื่อแปลงออกมาเป็นเงินบาทไทยเราจะได้อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียว นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ การคำนวณโบนัส ดี ที ซี หรือค่าบริหารทีมนะครับ เป็นการคำนวณแบบยอด balance สำหรับ ซี วี ในข้างที่มากนะครับ ก็จะเก็บไว้นะครับ ไปคำนวณในรอบต่อไปโดยที่จะไม่ถูกล้างทิ้ง จะเก็บไว้ให้คุณตลอดนะครับ ถ้าท่านใด มีคะแนนข้างที่มากกว่า ข้าง ข้างที่มากกว่าก็จะเก็บไว้รอคำนวณข้างที่น้อยกว่าจะเกิดขึ้นมาแล้วเอามา balance นะครับ แล้วก็ดึงมาคำนวณเปอร์เซ็นต์ตามแต่ละแพ็กเกจนั่นเองนะครับ สำหรับแผนนี้ วีไซ จ่ายสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ หกล้านหกแสนบาทต่อเดือนนะครับสำหรับการรับคอมมิชชั่น ดี ที ซี เนี่ยนักธุรกิจ จะต้องมีสถานะ Active ในการ Qualify นะครับ โดย การ Qualify เนี่ยก็คือจะขึ้นอยู่กับตำแหน่ง แต่สำหรับนักธุรกิจที่เปิดแพ็กเกจใหม่ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ จัดคำนวณไว้ให้เริ่มต้นแล้วนะครับ เหมือนอย่างที่บอกนะครับ สิบห้า และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครเป็น M และเป็น L ก็จะเริ่มต้นให้อยู่อยู่ที่ ยี่สิบ รอบของสัปดาห์ในการเริ่มต้นนั่นเองอ่ะ เรามาดูในแผน Lifestyle Bonus อันนี้หรือ ผู้ที่เข้าใจก็คือเป็นโบนัสค่าน้ำมันนะครับ หรือเป็นค่าตำแหน่งในการเริ่มต้นที่เราสามารถเป็นตำแหน่ง Arctic โฟร์ Star นะครับ เมื่อ ตัวท่านเองสามารถทำคุณสมบัติได้ตำแหน่งทางธุรกิจเป็น โฟร์ Star นะครับ โดยมีคะแนน พี เอส ที วี นะครับ นั่นก็คือเป็นคะแนนที่เกิดขึ้นจาก ยอดแนะนำตรงในสายเลือดของ ของสายงานของท่านนะครับ รวมแล้ว สองหมื่น คะแนนนะครับ โดยมีการแบ่ง คะแนนเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดู คะแนนฝั่งซ้ายหรือคะแนนฝั่งที่อ่อนกว่านะครับกำหนดอยู่ที่ไม่ ไม่น้อยกว่า สี่พัน คะแนน ส่วนคะแนนฝั่งที่มากกว่านะครับ ก็คือจะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ รวมแล้วซ้ายกับขวาบวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ สองหมื่น นั่นหมายความว่าถ้าซ้ายกับขวาบวกกันครบ สองหมื่น เราจะได้คุณสมบัติตรงนี้ บริษัทจะจ่ายโบนัสค่าน้ำมันให้นะครับ หรือว่าคุณจะเอาไปใช้ เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์โบนัสนะครับ จะได้รับโบนัสตรงนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุกรอบ คิว พี ที่ผ่านคุณสมบัตินั่นเองนะครับ อย่างเช่น ถ้าวันนี้นะครับ ตัวคุณนะครับ มีทีมซ้าย หนึ่งหมื่น ทีมขวา หนึ่งหมื่น อันนี้ก็เข้าเงื่อนไขนะครับ คุณก็จะได้รับที่ หนึ่งหมื่น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การรับคะแนน ในส่วน เก้าพัน และ หนึ่งหมื่น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะไปดูในส่วนของการทำ auto ship ของเรานะครับ แต่ว่าถ้าท่านครบคุณสมบัติเนี่ย ท่านได้รับแน่นอนนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าพัน นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ ทีนี้เรามาดู ในส่วนของโบนัสตำแหน่งธุรกิจนะครับ ของ Visi นะครับ ออกแบบตำแหน่งธุรกิจมาให้เนี่ย เวลาท่านทำธุรกิจไปแล้ว เริ่มต้นขยายสายงาน เริ่มมีทีมงาน เริ่ม สร้างทีมนะครับ เวลาท่านขึ้นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ย บริษัทจ่ายค่าตำแหน่งให้นะครับ นอกจากที่ท่านจะได้เข็มประดับเชิดชูเกียรตินะครับ จัดการรับรางวัลในงานประดับเกียรติคุณต่างๆ สิ่งที่ท่านจะได้รับนั่นก็คือเงินนั่นเอง เป็นเงินโบนัสสำหรับตำแหน่งธุรกิจ เรามาดูเลยนะครับ สำหรับตำแหน่งที่เริ่มจ่ายให้นะครับ ก็คือ Arctic Five Star นะครับ จ่ายให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ การจ่ายในที่นี้นะครับ บริษัทจะจ่ายให้สำหรับการ Qualify นะครับ ครั้งที่หนึ่งจ่ายให้ ถ้า Qualify ครั้งที่สองก็จ่ายให้อีกนะครับ รวมแล้วเนี่ยจ่ายค่าตำแหน่ง ในที่นี้เนี่ยตำแหน่งที่ Arctic Five Star คุณจะได้รับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว สำหรับตำแหน่งต่อมานะครับ เป็น Arctic Premier คุณจะได้รับ สอง รอบนะครับ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ละรอบในการ Qualify คุณจะได้รับ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท Arctic Ruby คุณจะได้รับอยู่ที่ ต่อรอบ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถ้าสองรอบก็ หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อมาเป็น Emerald นะครับ ต่อรอบเนี่ย หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพัน บาท ถ้าสองรอบก็ สามแสนสามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ไล่ขึ้นมาทุกตำแหน่งนะครับ รวมไปถึงตำแหน่งสูงสุดนะครับ นั่นก็คือนะครับ เป็น Royal Arctic President นะครับ จ่ายต่อรอบเนี่ยนะครับ สามสิบสาม ล้านบาท หรือ สองรอบเนี่ยถ้า qualify ได้นะครับก็ หกสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าในทุกๆตำแหน่งที่เกิดขึ้นนะครับคุณสามารถสร้างทีมนะครับแล้วก็พัฒนาศักยภาพตำแหน่งของคุณขึ้นมานะครับนอกจากที่จะได้ เข็มเกียรติยศแล้ว คุณจะได้เงินรางวัลประจำ ตำแหน่งที่คุณ qualify ได้นะครับตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะครับในรอบ คิว พี นะครับหากผ่านคุณสมบัติตำแหน่งจะได้รับโบนัสนะครับตำแหน่งธุรกิจนะครับก็คือ ในตำแหน่งที่ได้รับสูงสุดนะครับสำหรับการรับโบนัสรางวัลนะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับ เราเราจะได้รับนะครับอย่างเช่นถ้าคุณผ่านตำแหน่งเนี่ยนะครับถ้าคุณผ่านนะครับเป็นตำแหน่ง Arctic Ruby เลยผ่าน Five Star มาผ่าน Premier คุณสามารถ Qualify ที่ Ruby เลยบริษัทก็จะบวกค่าตำแหน่ง Ruby นะครับแล้วก็ Premier แล้วก็ Five Star นะครับจ่ายแต่การรับรอบแรกเนี่ยคุณจะได้รับตำแหน่งสูงสุดก่อนและในรอบต่อไปนะครับบริษัทก็จะจ่ายตำแหน่ง ลดลดหย่อนลงมานะครับให้ครบแต่ละตำแหน่งทุกรอบเลยนะครับแต่ถ้าได้ Qualify เพิ่มก็จะรับตำแหน่งสูงสุดเพิ่มอีกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของค่ารับโบนัสตำแหน่งนะครับ สำหรับนักธุรกิจที่สร้างทีมนะครับแล้วก็ มีทีมที่เกิดขึ้นสามารถ Qualify ตำแหน่ง Ruby ได้นะครับทุกๆ คิว พี นะครับท่านก็ยังจะได้รับตำแหน่ง ค่าตำแหน่งของ Ruby เนี่ยนะครับได้อีกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือสำหรับการ Qualify เริ่มต้นตั้งแต่ Ruby ไปนะครับอ่ะอันนี้เป็นในเรื่องของค่าตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อกำหนดสำหรับการจ่าย โบนัสค่า ดี ที ซี นะครับ การ Qualify นะครับสำหรับการจ่ายค่าโบนัส ดี ที ซี เนี่ยนะครับในแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับก็จะมีการคำนวณนะครับโดยการนับคะแนนนะครับ คะแนนรวมนะครับ ในการคำนวณเนี่ยนะครับ อย่างเช่นนะครับ คะแนนเริ่มต้นตั้งแต่ team leader นะครับหรือว่า Qualify Visa Partner เนี่ย หนึ่งพัน คะแนนนะครับเราก็จะได้รับค่าคำนวณอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะมาเริ่ม ได้รับ การคำนวณนะครับค่าโบนัสอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ คะแนน คิว วี นะครับก็คือเป็นเป็น เป็นยอดคะแนนคำนวณนะครับรวมเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น ครับเราก็ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เราจะสามารถนะครับรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราก็ qualify ตำแหน่ง Premier นะครับโดยมีคะแนน พี เอส ที วี รวมเนี่ย ก็คือคะแนนที่เกิดขึ้นภายใต้สายตรง สายแนะนำของเราเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนเราก็เป็นตำแหน่ง Arctic Premier นะครับเราก็จะสามารถรับคำนวณ ดี ที ซี ได้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นทำธุรกิจถ้าไปดูแผนตอนแรกนะครับอันนั้นจะเป็นการคำนวณให้พิเศษนะครับในการเริ่มต้นในช่วง ยี่สิบ รอบของสัปดาห์นะครับ ในช่วงเริ่มต้นแต่ถ้าเราทำธุรกิจไปแล้วนะครับเรามีทีมเกิดขึ้นเนี่ยนะครับระบบก็จะมายึดการคำนวณนะครับหลังจากผ่าน ยี่สิบ รอบไปแล้วเนี่ยก็จะมายึดการคำนวณเปอร์เซ็นต์ให้ตามอัตราส่วนในแต่ละตำแหน่งที่เราสามารถ qualify ได้นั่นเองนะครับในแต่ละตำแหน่งก็จะ สำหรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ วางแผนนะครับเป็น Arctic Premier อยู่ที่คะแนนภายใต้ทีมเนี่ย ห้าหมื่น นะครับอันนี้ก็เป็นแบบละเอียดนะครับเป็นแผนแบบละเอียดที่เราที่เราสามารถวะ ชมข้อมูลตรงนี้แล้วก็วางแผนในการขึ้นตำแหน่งได้นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศ นะครับบริษัทนะครับมีการสะสมคะแนนให้ต่อเนื่องนะครับโดยปกติจะมีทริปภายในประเทศนะครับ ในหนึ่ง หนึ่งปีเนี่ยจะมี สามถึงสี่ ทริปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีทริปต่างประเทศในรอบหนึ่งปีเนี่ยจะมีประมาณ สองถึงสาม ทริปนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงสถานการณ์และก็ช่วงที่เก็บคะแนนโปรโมชั่นต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับกลุ่มที่สมาชิกได้มีโอกาสไปเที่ยวในแต่ละประเทศมาแล้วก็ ไปเที่ยว ท่องเที่ยวฟรีกับทางบริษัทวีไซนะครับ ก็สำหรับแผนทางธุรกิจนะครับก็จะมี เริ่มต้นนะครับประมาณนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากทราบข้อมูลหรือฟังแล้วไม่เข้าใจสามารถสอบถามหรือปรึกษาผู้แนะนำได้นะครับหรือว่าสามารถเปิดวิดีโอตรงนี้ย้อนไปดูอีกรอบหลายๆรอบก็ได้นะครับถ้าท่านใดนะครับเกิดข้อสงสัยหรือว่าต้องการอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อผู้แนะนำให้อธิบายเพิ่มเติมได้นะครับสวัสดีครับ